Reloading. Splash one, bogey down.
ฟินิกส์นะ
Wings out.
ปั๊มยาวๆเลยนะ
Reloading.
เฮ้ยพี่พีปีนขึ้นไปตัวหนึ่ง
Got one.
ตอนนี้ก็แตก เยอะ
อุ้ยเหี้ยโดนระเบิด โอเคน้องหนึ่งจำออกไปอีกหนึ่งแล้วก็มีซ้ายบ้านตัวหนึ่งมั้ง
Eyes on that bandit.
สวย เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง เต็มหลังหมดเลย เหลือตัวเฟสเหลือตัวเฟสเหลือตัวเฟส เหลือตัวเฟสเหลือตัวเฟส กระสุนหมด
ในบ้าน
Eyes on that bandit.
กระสุนหมด กระสุนหมด
Wings out.
โอ้โหแท็บไปแล้ว
Fox 3, on
โอ้ย
The bogey shield.
Let's find out ริงกระดิ่งดิ่ง
ต่อยได้ต่อยได้ต่อยได้
กระตุ้นสนามมวยวะ ชุบชุบพลิกชุบพลิกชุบ
เฮ้ยมันจะไปไหน
มันไม่ได้ต่อใช่ไหม
นั่นแน่ ริงกระดิ่งดิ่ง ริงกระดิ่งดิ่ง ริงกระ
ไปต่อ
อ้าวริงกระดิ่งด
เอามันให้ได้เอามันีเอามัน
แงน
Wings out. Fox 3.
แงน
<laughs>
เจ็บเจ็บเจ็บ ตัวเดียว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  ตัวเดียว
วะ
ตอนนี้ก็แตกเมื่อกี้ก็แตก
โอ้
Bandits dropping big out here.
อุ้ยเอาโอ้อ่ะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แก๊สหมดเหรอ
แก๊สหมด แก๊สหมด
Good, but they haven't won yet.
อ่ะอุ้ยละ
ซ้ายไออันซ้าย
โดนไฟเผา
ต่อ45
Reloading. Got one.
โอเค
ใครมี
ครับ
อะไรเยอะแยะป่ะ เออ
Bogey here.
ออกขวาซ้าย
หน้าก็มีหน้าบ้านอ่ะ
Package being delivered.
คอยดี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 คอย
สัตว์
น่าจะวิ่งย้อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงวิบมาสเตอร์มึงอยู่ได้ไงเนี่ย เฮ้ยตอนนี้เจ็บมากเจ็บมากแมนพาเจ็บเออ
นี่อะไรเนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่
ตัวเศษคือมิลาด
Shields on that bandit.
โอ้ยดูหลังให้หน่อยแค่
โดนระเบิดเต็มๆเลย โอ้ยยิงลูกบอล
Wings out.
ใครมีชิวแบตปะวะ
Recharging shields.
มีอันหนึ่ง ชุบอยู่
Bogey shield.
โอ้ย
I'm hit. Grenade.
โลไว้หน่อยโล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 มัน
นี่ต้องเฟดออกนะ
อ้าว
โลไว้โลไว้โลไว้
Wings out. Mate. Third party. Firing. Wings up. Splash two. Watch yourself. There's another squad attacking.
ขึ้นทางนี้ได้ไหม
โอ้ย
ไม่ได้นะ
We can cruise over here.
ปาแตกว่าสัน
ก็สั่น
Shields on that.
แม็กกี้แม็กกี้เหลือ30แม็กกี้น็อกเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อ้าว
เหลือตรงกระสุนกูหมด
หน้าประตู เขาก็แตก เลยเนาะ ป๋องเหรือป๋อง วาเคลลี่เจ็บ วาเคลลี่ซ้ายบินขึ้นไปลงแล้ว น็อก
เฮียนี่ใครอ่ะ เฮียนี่เป็นโลบ้าว่ะ
เข้ามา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 
โลบ้าเนาะ
เข้ามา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 
เข้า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 
Bogey's shield. I downed an enemy.
No
110
no no โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไงอ่ะ
โอ้ย ไม่รู้ <laughs> ตั้งหนึ่ง
If you're traveling with a small child, this is a blood sport. Fox 3.
เดี๋ยวป๋อง
Enemy down. Mayday! Crashing and burning over here.
เฮ้ย
เฮ้ย
Reloading. Got one.
ตามไม่มาด
เฮ้ย
อะไรอีกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
Taking fire. Reloading.
โอ้ยเต็มเต็มเลยล่ะ
Wings out. Splash one. Bogey down.
มาแล้ว
มันเกี่ยวกันไหมวะซา
ไปนี่ อุ้ย
Crafting over here.
มันโดนลงไป
หลังหลังหลังเนาะ
เออ
ขอบัตรเฮานี่ขอบัตรเฮา
กูมาลังคา
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
อ๋อตะกู
พี่หนีไปเท้าอยู่พี่หนีไปเท้าอยู่
มาได้
เอง
ก็แตกโง่
โอเค เล่นเลย สุดยอด อ้าวชั้นล่างเหรอ ฝั่งนี้ อุ้ย อุ้ยเอ้ย
Bogey's dead.
เลยกำลังวิ่งไป
ปั๊มกูปั๊มกูปั๊มโมกรอบมึงไม่มีกรอบมึงไม่มีโมกรอบมึงไม่มี
ดึง เลยหนีไปเลย
Ring closing in 10.
พีพีมาแล้ว
It's close.
ก็แตก
สวย พี่โมทำได้
โอ้
เออ
เออไอ้
เออ
มันเป็นเด็กตอนนี้มา
เออ
Shields on that bandit.
เตะหน้าแม่งเลยเออมากันให้กันให้
เออไงของจริงโท
เออ
I'm here.
อะโท
So let's get you a do-over, huh?
I've gotcha.
เฮ้ย
Hey,
มีปืนแล้วด้วย
No more die today.
ก็แตกก็แตกเอ
I've gotcha.
อ
มียาอย่างไรไม่กินไม่กินไม่กิน
ไม่มีเม็ดเลย
Fox 3 launching missile.
ขวาชิด ปีแล้ว
Thermite out.
ก็แตกข้างล่าง
อืม
Fox 3, visual clear, good tone. Recharging shield. Reloading. Splash 1.
ล่างมีสองตัวเอาปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอานะ
อ่ะ
หน้าประตูพลิก ยิงหน่อย บันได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 
อุ้ย
มันทำซิปจะมาเมื่อกี้
Hey, who
โอ้ย
โอ้ยอันนั้น
Fox 3 firing missiles.
ขวาบน
Wings out.
ตายกูตายกูตาย
Recharging shield.
ไอ้เหี้ยตรง มาไม่ได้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 
กลับมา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 
Under fire.
ปั๊มปั๊มปั๊มเตะยังเตะยังมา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 นี่มานี่มานี่เร็ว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 อีก
Go for burn.
โอเค
ขนาดนี้อะ
We can scan this area.
ใช่
ไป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 
Wings up. Fox 3 jumping the pod.
ชั้นสอง
ชั้นสอง
Wings out.
ออกประตูไป
ชั้นสองก็ตายชั้นสามตาย
Kill on whole squad. Wings up.
ผมอาจจะขอลองปั๊ม damage หน่อยนะ
Bogey shield.
มีตัวอะไรบ้างไหมใครเห็นชัด
valkyrie บัตรฮาว
อุ้ยโดนลอยเลย
เลดเปิด warp ไปลงไปลงไปทำไมลงไปทำไม
นี่อยู่นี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 ่อยู่
เลทจะขึ้นทางนี้พี่โม
เฮ้ยน็อกน็อกน็อกโอเคนี่น็อก
โอเคโอเค
No อยู่ไหน
มันจะยัดแต่อยู่นี้ safe safe อยู่ตัวหนึ่ง
ใครมีไลฟ์ป่ะวะอ๋อได้ละได้ละ
ไม่มีไม่ใช้
อีก600อีก600ได้อยู่มั้งได้อยู่เนาะเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่วิ่งล้อรั้วบ้านพี่พีแล้ว
มันจะเข้าปะ
ไม่อยู่ตรงนี้ตัว
ใต้บ้านพี่พีตัวหนึ่ง
อืม
เลยก่อแตกตรงพลิก
อืมอันขอซ้ำ
เฟดออก
โอ้เยอะมาก
300ค่ะ300ขาด200เพื่อน
ใครมีเฮฟวี่ปะกระสุนหมด หายแล้ว
ผมขาด100เดียวเพื่อน
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ได้แล้วเพื่อน
สวยสวยสวย
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ประตูประตูประตูก็แตกแล้ว
ได้แล้วได้แล้วเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณครับคุณช่องขอบคุณครับ
จะยิงให้มันตายกูก็ยิงไม่ได้
อึดอัดอึดอัด
ดูดิ